แต่ถ้าโดยธรรมดาทั่วๆไปแล้วนะครับโดยพฤติกรรมกายกรรมเฉพาะในภพนี้เนี่ยนะครับ การระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดเนี่ยนะก็เป็นกิจของสติอย่างหนึ่ง ผู้ที่จะรักษาศีลได้อย่างสมบูรณ์ได้อย่างบริบูรณ์เนี่ยก็จะต้องมีสติอย่างที่ว่านี้นะครับคือถึงไม่ได้ชัดเจนเท่ากับอภิญญาแต่อย่างน้อยที่สุดก็สามารถระลึกได้ หรือว่าถ้าจะชำระศีลให้บริบูรณ์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าพฤติกรรมของตัวเองทั้งหมดจะไม่มาปรากฏให้รู้นะครับ เคยไปเกี่ยวข้องกับใครเคยไปคลุกคลีกับใครเคยอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ รักษาศีลปฏิบัติธรรมไประยะหนึ่งจะระลึกได้หมดเลย จะมาทำให้เราระลึกอยู่ๆเนี่ยแวบมาหมดนะครับ นะเพลงเคยไปร้องที่ไหนเคยไปเที่ยวกับใครเคยพูดกับใครอย่างไรเนี่ยนะครับ มาหมดเลยคล้ายๆกับ พระองคุลิมานพระองคุลิมานเนี่ยหลังจากที่ท่านบวชเข้ามาแล้วนะ บวชเข้ามาแล้วท่านก็มารักษาศีลเนี่ยนะ ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับภาพที่ท่านไปฆ่าเนี่ยจะเข้ามาทั้งหมดเลย นะจะมาทำเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านนะ ดีว่าก็ศึกษาเมตตากรรมฐานจากพระผู้มีพระภาคพระองค์ก็สอนให้เจริญเมตตาวิปฏิสารทั้งหลายเหล่านั้นก็จึงค่อยๆหายไป แต่ถ้าโดยธรรมดาทั่วๆไป ยิ่งผู้ที่มีความผิดพลาดในชีวิตเนื่องจาก ความประมาทในปางก่อนเนื่องจากคบปาปมิตรทั้งหลายเนี่ยนะ อันเวลามาศึกษาธรรมวินัยนี้อย่างหนึ่งก็คือเป็นเหตุให้เร่าร้อนนะครับ พฤติกรรมคำพูดทั้งหลายแหละที่ไปทำอย่างไรอย่างหนึ่งก็จะค่อยๆระลึกมาทั้งหมด สิ่งเหล่านั้นจะมาบั่นทอนกุศลเจตนาในการศึกษาในการเรียนรู้ในการปฏิบัติตามธรรมวินัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่หมั่นอธิษฐานไม่หมั่นสมาทานไม่พยายามตื่นภัยตื่นตัวเห็นโทษของวัฏฏะเหล่านั้นก็ยากเหมือนกันนะครับที่จะเจริญกุศลธรรมชั้นสูงได้ ครับก็ที่เรียกว่าในที่เป็นสามเณรเนี่ยนะที่เป็นสามเณรในสังยุตตนิกายกล่าวไว้นะ ผู้ที่อดีตก่อนบวชนี่มาเป็นนายพราน อันภาพที่เคยไปเป็นนายพรานเคยไปฆ่าสัตว์พวกอะไรนะฟ้าทับเหวเนี่ยนะครับที่เคยทำบ่วงทำอะไรเอาไว้เนี่ยก็พวกเหล่านั้นจะมาปรากฏหมดเลย อย่าว่านายพรานเลยนะครับ พรานแบบที่ใหญ่ๆแบบนั้นเนี่ยนะพรานน้อยๆอย่างผมยังระลึกได้นะ ผมจำได้นะว่าผมเคยไปยิงสัตว์ที่ไหนบ้าง จำได้หมดนะครับสถานที่ท้องไร่ท้องนาที่ผมสมัยอยู่เป็นเด็กสมัยที่ตัวเล็กๆเนี่ยนะไปเดินอยู่ท้องไร่ท้องนาเพราะฉะนั้นภาพในบริเวณแถวหมู่บ้านผมนึกออกหมดเลย ภาพเหล่านั้นจะมาหมดเลยนะครับทำให้อยู่ๆเนี่ยภาพเหมือนกับว่าเราระลึกได้นะครับ เหมือนเพิ่งไปดูมาเมื่อวานเนี่ย จะจำได้หมดหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยบ้านใครอยู่ตรงไหนคนนั้นชื่ออะไรชื่ออะไรอาณาบริเวณทั้งหลายเนี่ยจะเข้ามาทั้งหมดเลย ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกของหมู่บ้านเป็นยังไงที่นาเราอยู่ยังไงตรงไหนเราเคยไปจับปลาจับกุ้งจับกบใส่เบ็ดอะไรเงี้ยเราจะมาทั้งหมดนะครับให้เห็นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความวิปฏิสารถ้าเราไม่หมั่นชำระนะ ถ้าไม่หมั่นชำระปล่อยจิตให้ฟุ้งก็จะไปไกลเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่า สังสารวัฏนี่มันมีโทษอย่างนั้นจริงๆ จิตตอนที่อยู่ในที่นั้นเนี่ยไม่ได้รับการอบรมอะไร เพราะฉะนั้นจิตประเภทนั้นส่วนใหญ่ก็อุทธัจจะกำเริบ อันเป็นไปกับอวิชชาเป็นไปกับอุทธัจจะ ทีนี้พอระลึกได้ลักษณะนั้นแล้วก็จะได้ทำให้ระลึกถึงคุณของศีลมากขึ้นนะครับ ว่าโอ้ชีวิตของผู้ไม่มีศีลเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนั้นนะ
อาจารย์ใช้คำว่าถ้าเราไม่หมั่นชำระ คำว่าชำระนี่ ก็มันเคยผิดพลาดมาอย่างนั้นเราจะชำระยังไงนะทางออก
ก็คือการพิจารณาพระธรรมลงไปในสิ่งนั้นๆนั่นเองนะครับ ว่านั่นคือโทษของการไม่มีธรรมไม่มีวินัย นั่นคือโทษของวัฏฏะทั้งหลาย นั่นนะเป็นโทษของทุจริตกรรมทั้งหลาย นั่นโทษของการไม่คบกัลยาณมิตร นั่นคือโทษของการคบปาปมิตร นั่นคือโทษของวัฏฏะ แล้วก็พิจารณาทั้งสิ่งเหล่านั้นลงโดยขันธ์ธาตุอายตนะ สงเคราะห์ลงกรรมบท ทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรม สงเคราะห์ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหมดพิจารณาไปในสิ่งนั้น ถ้าพิจารณาในลักษณะนั้นบ่อยๆ สิ่งนั้นจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งวิปฏิสารอีกต่อไป อย่างน้อยที่สุดก็เห็นนี่โทษของสังสารวัฏนะ นี่ภัยของวัฏฏะนะ นี่เพราะเราประมาทในปางก่อนนะ จึงได้ไปประสบกับสิ่งแบบนั้นเนี่ยนะครับ จึงได้เป็นในลักษณะนั้น เพราะไม่ใช่ผลของบุญนะ ทำให้เราได้ไปคบปาปมิตร ปาปมิตรชักชวนเราในการทำบาปทำอกุศลเนี่ยก็เพราะโทษของสังสารวัฏนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้คำสอนอย่างนี้แล้วถ้ายังประมาทอีกก็ไม่พ้นจากสภาพเดิมๆ นี่เราก็มาตรวจสอบอัธยาศัยของเราเดิมๆสิ เมื่อสมัยนั้นเนี่ยนะ เราเห็นปลาเนี่ยเรามีนึกใจมีใจกรุณากับเขาบ้างไหม เราก็ไม่มีอัธยาศัยแห่งเป็นไปอบายก็สะสมไว้นะ เห็นสัตว์ทั้งหลายนึกกรุณานึกเมตตาเขาไหม นึกจะให้ทานนี่มีกี่ครั้งปรารภศีลเนี่ยนะโดยอัธยาศัย พิจารณาไปแล้วดูน้อยมากนะถ้าหากว่าเราไม่ภาคเพียรพอกพูนในการเจริญกุศลธรรมของพระผู้มีพระภาคให้มาก อัธยาศัยแบบนั้นก็สะสมไว้แล้ว เพราะธรรมชาติของจิตก็สะสมสันดาน พอได้เหตุปัจจัยคล้ายคลึงกัน มันก็จะเป็นไปในลักษณะนั้น นี่อย่าประมาทอย่าไปดูถูกความคิดนะ ความคิดเหล่านี้เนี่ยผลักไสไปในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะพ้นจากวัฏฏะทั้งหลายเหล่านี้นอกจากสิกขาของพระผู้มีพระภาค นั้นการพิจารณาแบบนั้นก็จะทำให้เห็นคุณของพระธรรมคำสอน ทำให้ต้องภาคเพียรพยายาม เพราะว่าโอกาสที่จะได้มีการศึกษาในลักษณะนี้อีกไม่ใช่ของง่ายอีกแล้วนะครับ แค่ฟังนี้ก็ไม่ง่าย จะกล่าวไปถึงเรื่องของการระลึกเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการตรึกเป็นต้นเนี่ยนะครับ ยิ่งมาในยุคนี้เหตุปัจจัยให้ไม่ต้องศึกษาเนี่ยมากมากจริงๆนะครับ จะมีที่ไหนที่เขาจะผลักดันให้เราไปศึกษายากนะครับ ทั้งอัธยาศัยภายในของเราก็ไม่ค่อยชอบอ่านอยู่แล้วนะ บางคนเนี่ยนะ ก็ไม่ชอบอ่านไม่ชอบคนอยู่แล้ว ทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้สนับสนุนส่งเสริมในด้านนี้ เพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยนะครับ ถ้าประมาทก็ อย่างที่พระองค์ตรัสในคาถาธรรมบทนะ คนที่ประมาทก็คือคนที่ตายแล้ว ทีนี้โดยส่วนตัวผมก็มาคิดลักษณะนี้ เอ๊ะ แล้วเราจะทำบาปทำกรรมให้ตัวเองไปถึงไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนที่ไม่ฝักใฝ่ในด้านนี้ ผมก็กากบาทไว้ในความคิดเลยว่าเลิกคบอย่างนั้นนะ ตั้งความคิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็คิดอย่างนี้ตั้งแต่เป็นเด็กๆยังไม่ทันบวชเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะ คนเหล่านี้ถ้าเขาจะไปอบายเนี่ย แล้วเราจะไปกับเขาด้วยไหมเราก็จะคิดแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่บวชแล้ว ผมก็นึกถึงไอ้ปลาที่มันจะไปเข้าปากไซอะนะไซทั้งหลายที่เขาใส่ดักปลานี่ก็คือไซที่เขาจะดักตรงที่น้ำมันไหลปลามจะขึ้นปลามจะลงแล้วเขาจะดัก ถ้าเห็นปลาเยอะๆเนี่ยเป็นฝูงเขาเดินไปหาไซเนี่ยนะ เรียกว่าว่ายเข้าไปในปากไซเนี่ย เราจะหนีหรือเราจะไปตามนะก็คำนวณดูเราจะหนีตัวเดียวก็จะไปว่างั้นเนี่ยขอให้หลุดก่อนก็ใช้ได้แล้วว่างั้น หลังจากนั้นก็ต้องภาคเพียรพยายามแต่ทีนี้ก็มาใคร่ครวญหลายๆเรื่องว่าเรานี่บุญไม่มากอาจจะไปทำบาปบางอย่างไว้มั้งจึงไม่ได้มีโอกาสได้ค้นคว้าศึกษาคำสอนที่มาตรฐานมาเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเรียนรู้ศึกษาคำสอนอย่างนั้นมาโอ้มันนี่ไม่รู้จำอะไรได้นักต่อนักแล้ว ว่าทีเดรัจฉานคาถาก็จำได้เล่าเป็นตุเป็นตะเป็นกุ้งเป็นแควไปหมดนี่ถ้าซ่องเสพคำสอนไว้คงจะได้ดีนะครับดังนั้นมาก็เริ่มตรวจสอบแม้กระทั่งเรื่องการเผยแพร่เรื่องอะไรทั้งหลายแล้วนี่นะครับอะไรถ้าดูไม่มาตรฐานก็ไม่ให้ใครนะครับทิ้งได้ก็ทิ้งไปเลยไม่เสียดายอะไรเลยนะครับเพราะทำให้เห็นโทษของวัฏฏะว่าเราอย่าได้ทำบาปทำกรรมให้ตัวเองอีกเลยนะครับ ผมว่าแค่ที่ทำมานี่ก็เพียงพอแล้ว เพียงพอที่จะเรียกว่าเจ็บปวดเต็มที่แล้วในวัฏฏะเนี่ยนะ เพียงพอที่จะร้องไห้แล้วในวัฏฏะเนี่ยนะครับ มันก็อย่าได้ประมาทในเหตุทั้งหลายเหล่านี้นะโอกาสที่จะได้ศึกษาแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหมั่นตามระลึกถึงภูมิหลังบางอย่างของเราก็จะทำให้ต้องภาคเพียรจริงๆโดยรูปร่างกายก็ห่างพระผู้มีพระภาคก็ต้อง 2,000 กว่าปีแล้วโดยสภาพความรู้สึกนึกคิดทางจิตวิญญาณเนี่ยนะทางจิตใจเนี่ย จิตใจของเราวันหนึ่งเนี่ยเป็นไปกับสิกขาของพระองค์อะไรบ้างเป็นไปกับศีลสิกขาไหมเป็นไปกับจิตตสิกขาไหมเป็นไปกับปัญญาสิกขาไหมถ้าไม่ค่อยเป็นไปก็ต้องสลดสังเวชใจ แล้วก็ภาคเพียรพยายามใหม่ ทีนี้คนโดยทั่วๆไปก็จะเอาคนที่ไม่ใช่อนุสติมาเป็นอุทาหรณ์นะครับ ก็จะเอานี่แหละครับเอาคนที่สังคมทั่วๆไปยอมรับแต่เราทั้งหลายโดยมากไม่ค่อยเอาพระอรหันต์เป็นอุทาหรณ์ พระสารีบุตรท่านมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรพระมหากัสสปะท่านมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไงท่านเหล่านี้เราไม่ค่อยเอามาเป็นอนุสติเพราะฉะนั้นก็เอาแต่คนพาล คนที่ปล่อยกายปล่อยใจปล่อยชีวิตไหลไปวันๆหนึ่งเพลิดเพลินเหล่านั้นเป็นอุทาหรณ์ซะส่วนใหญ่ พอเอาบุคคลเหล่านั้นเป็นเยี่ยงอย่างก็ทำให้เราอืดเราเฉื่อยชาไปด้วยไปหมดขาดความตื่นตัว ถ้าหากว่าขาดความตื่นตัวแล้วก็ทำบาปทำกรรมให้ตัวเองอีกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่สอนผิดแน่นอนกรรมมีผลจริงๆใครทำดีก็จะสมควรแก่เจตนานี่แหละแล้วเจตนาก็เป็นของเฉพาะตัวด้วยเราเจตนาเป็นบาปจะบอกว่าไม่บาปก็ไม่ได้ มันก็คือบาปถึงจะกลบเกลื่อนในชั้นศาลเป็นต้นแต่เจตนาก็คือเจตนาบุญบาปไม่ใช่มีใครมากดปุ่มว่าฉันจะให้ผลกับแกเวลานั้นเวลานี้นะแล้วไปขออุทธรณ์หน่อยไม่มี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามปัจจัยนะครับ ถ้าศึกษาระบบของปัจจัย 24 แล้ว จะเห็นว่ากรรมปัจจัยนี้นับว่าเป็นปัจจัยที่น่ากลัวมาก เพราะถ้าหากว่ากรรมมีกำลังเนี่ยสามารถไปปิดอย่างอื่นแล้วให้ผลเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบาปกรรมที่ทำไว้ก็เหมือนกับศัตรูนั่นเองนะครับ ถ้ากัลยาณธรรมที่เราทำไว้ก็เหมือนกับญาติดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นเราจะหาศัตรูให้แก่ตัวเอง หรือจะหาญาติให้แก่ตัวเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเฉพาะตัวจริงๆ แล้วก็เจตนานี่เป็นของตัวเราจริงๆนะครับ จะไปกลบเกลื่อนอ้างว่าทำเพื่อคนนั้นอ้างเพื่อคนนี้ไม่ได้สักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่าโอ้สังสารวัฏนี่นะเฉพาะชาตินี้ในอดีตที่ผ่านมาขันธ์ทั้งหลายที่เป็นอดีตเหล่านั้นก็เป็นขันธ์ที่ไม่ได้ประณีตอะไรเลยนะครับ เป็นขันธ์ที่ซามมากนะ เลวมากในบรรดาขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะ แล้วก็ขันธ์เหล่านั้นก็รับผลของบาปมหาศาล คือกรรมบทเนี่ยนะครับ เราก็สังเกตดู ข้อที่เราไม่ล่วงคือข้อที่เราไม่มีโอกาส ข้อที่ไม่ล่วงคือข้อที่ไม่มีโอกาส ไม่ใช่ว่าไม่มีอัธยาศัยจะให้ล่วง เพราะฉะนั้นจะต้องหมั่นพิจารณาเห็นโทษ แล้วพอมาศึกษาพระธรรมคำสอนเหล่านี้แล้วนะ ระดับนี้แล้ว ถามว่าปัจจัยที่จะให้ล่วงละเมิดมีอีกไหม ก็มาตรวจสอบดูนะครับ ว่าเราเห็นคุณค่าของศีลขนาดไหน แล้วก็มาเช็คดูว่าชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ เราเนี่ยมองเห็นสิกขาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในทุกหนทุกแห่งไหม เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเป็นไปกับสิกขาไหม แล้วบุคคลที่เราเกี่ยวข้องอยู่ในประจำวันเนี่ยนะ เขามีสิกขาไหม เขาเป็นพาลหรือเป็นบัณฑิตบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เป็นบัณฑิตวีรกรรมนะ ต้องมีวีรกรรมของมัน ต้องเป็นคนกล้า กล้าที่จะจากคนพาล แล้วก็แสวงหาคนดีนะครับ ก็ต้องแยกแยะให้ได้ แล้วก็ต้องกล้าจากนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดที่โอ้ยอ้างโน่นอ้างนี่นะครับ ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ ผมนี่ เป็นโดยอัธยาศัยแล้วรังเกียจคนที่อ้างมาก อ้างจนทำความดีไม่ได้ อ้างโน่นอ้างนี่จนแทบว่าธรรมวินัยก็รักษาไม่ได้นะครับ ด้วยเหตุผลส่วนตัวอ้างไม่รู้จะอ้างไปทำอะไรนะครับ ยังก็ว่าบาปกรรมแล้วไปอ้างกับยมพบาลได้อย่างนั้นนะ อันนี้พระสารีบุตรท่านว่านะ แล้วก็นึกถึงคำของพระสารีบุตร บาปที่ตัวเองทำไว้ไปอ้างกับยมพบาลสิ นะ ที่ผมไปรักเนี่ยผมรักเพื่อพ่อเพื่อแม่นะ อย่างเงี้ยนะ ท่านก็ไม่ฟังหรอกนะ หรือว่าเหมือนกับคนที่ไปปล้นอ่ะ ปล้นเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ศาลเขาจะฟังไหม เขาจะไม่รับฟ้องไหม นะ มันก็บาปกรรมมันก็ของใครก็ของใคร แล้วเราจะทำบาปทำกรรมให้ตัวเองไปถึงไหนอีก ไอการระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็กระตุ้นเตือนให้ภาคเพียร กระตุ้นเตือนให้ภาคเพียร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสังเวกวัตถุทุกในวัฏมูลในอดีตเนี่ยนะ ผู้ที่ระลึกชาติได้หรือว่าแม้กระทั่งระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เห็นวัฏทุกข์ในอดีต พวกนั้นเนี่ยขันธ์ธาตุอายตนะในอดีตเนี่ยนะครับ มันเป็นไปกับทุกข์นี่ถ้าอนาคตต่อไปนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากอย่างนี้เท่าไหร่นัก เพราะสิ่งเหล่านี้ก็ไม่น่าพึงหวังไม่น่าปรารถนา นี่ขนาดผลของบุญนะทำให้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ขนาดนี้นี่ถ้าบาปที่ทำมันให้ผลเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ตัวใครตัวใครจริงๆนะครับ นะใครจะติดเทอร์โบวิ่งหนีหรือว่าจะนอนแช่อยู่ตรงนั้นก็ตามใจนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะครับมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเรานั่นแหละครับเป็นทายาทรับกรรมเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้ เมื่อกรรมมันมีผลอย่างนี้นี่แหละครับจำเป็นต้องพึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเนื่องจากกรรมมีผลเนี่ยปัญหาเราทำทั้งกรรมดำทั้งกรรมขาวมาในชีวิต แต่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นสุดกรรม กรรมที่ว่านี้คืออริยมรรคกรรมอริยมรรคกรรมก็ต้องบำเพ็ญตามไตรสิกขา ต้องบำเพ็ญตามศาสนาพรหมจรรย์จึงจะบรรลุมรรคกรรมหรือมรรคพรหมจรรย์อันนั้นได้ ทีนี้ศาสนาพรหมจรรย์ก็ต้องขึ้นต้นด้วยศีลสมาธิและปัญญาทีนี้ขอบเขตขอบข่ายของศีลเนี่ยแค่ไหนขอบข่ายของสมาธิแค่ไหนขอบข่ายของปัญญานี่แค่ไหนก็ต้องมาเรียนว่าอะไรคือศีลศีลมีลักษณะอย่างไรศีลมีกิจอย่างไรมีรสะอย่างไรมีปัจจุปัฏฐานะปทัฏฐานะอย่างไร ศีลมีอะไรเป็นเหตุใกล้นะครับหรือแม้กระทั่งว่า ศีลเนี่ยมีกี่ประเภทถ้าไม่รักษาแล้วมีโทษอย่างไรถ้ารักษาแล้วมีอานิสงส์อย่างไรศีลจะเศร้าหมองเพราะอะไร ศีลจะผ่องแผ้วเพราะอะไรเป็นต้นนะครับก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ สมาธิหรือปัญญาก็นัยยะเดียวกันเพราะศีลสมาธิปัญญานี่เรียกว่าไตรสิกขาสิกขาเหล่านี้ศึกษาเพื่อมรรคพรหมจรรย์ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครทำเผื่อใครได้พระองค์ก็ยังบอกว่าพระองค์เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรานับถือพระองค์ในฐานะผู้บอกทางเพื่อพ้นจากทุกข์เหล่านี้นะครับแต่การภาคเพียรปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องของเฉพาะตัวเฉพาะตัว แต่ถ้าหากว่าไม่อาศัยพระองค์ผู้เป็นศาสดาชี้แนะ ถึงเราจะขยันหมั่นเพียรขนาดไหนก็ไม่สามารถปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์ได้เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ก็คือในฐานะผู้ชี้แนะพระธรรมคำสอนก็เหมือนกับแสงสว่างให้มองเห็นเราก็ต้องภาคเพียรปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง เพราะ เจตนาต้องไม่ลืมว่ามันเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตัวจริงๆบางคนก็มัวแต่คอยอ้างโน่นอ้างนี่จนทำความดีไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตั้งแต่นี้ไปก็ไม่อ้างใครแล้วนะครับมันเป็นของเฉพาะตัวแล้วนะเฉพาะผมแล้วส่วนตัวตอนนี้จะไม่โทษใครแล้วนะครับ ถือว่าที่ผ่านมาเราก็ทำด้วยตัวของเราเองนะครับก็สมควรก็ยุติธรรมแล้ว ชีวิตต่อไปในอนาคตเรานั่นแหละเป็นผู้กำหนดเองนะครับพระเจ้าก็อยู่ที่เจตนาเรานี่แหละนรกสวรรค์ก็อยู่ที่เจตนาเรานี่แหละใครจะเป็นผู้กำหนดให้เราทีนี้ว่าจะดีจะชั่วจะบุญจะบาปจะต่ำจะสูงก็อยู่ที่เจตนาเจตนาก็หาได้จากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ประพฤติอยู่แต่ละวันเนี่ยคืออะไร ถ้าบาปนะต้องจ่ายเหมือนกันเนี่ยถ้าบุญต้องรับเหมือนกันนะ ถ้าบาปต้องจ่ายแน่นอนนะครับถ้าเจตนาเป็นอกุศลต้องจ่ายด้วยอะไรครับ ถ้าบาปไม่มากนะจ่ายด้วยน้ำตา ถ้าบาปมากๆกว่านั้นก็จ่ายด้วยเนื้อเลือดแล้วทุกขเวทนา ถ้ามากกว่านั้นก็จ่ายด้วยชีวิตคือทำให้อายุสั้นถ้าบาปหนักกว่านั้นก็ตกนรกไป เพราะนั้นก็เจตนาก็มีผลอยู่แล้วต้องจ่ายแต่ถ้าเป็นบุญนะครับบุญอย่างไรเสียเขาก็ต้องต้อนรับเราเขาต้องเชื้อเชิญเราแล้วบุญก็อยู่ในใจเรานั่นแหละทำไมจึงไม่ทำจิตให้เป็นบุญล่ะ แล้วก็แนวทางแห่งการเจริญบุญพระพุทธเจ้าสอนไว้เยอะแยะไปหมดนั่นนะครับมีศรัทธาไหมที่จะปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากว่าไม่เห็นภัยในโทษและปรโลกทั้งหลายเหล่านี้ ก็ยากที่จะคุยกันได้เหมือนกันไม่รู้จะเปิดคัมภีร์อะไรก่อนนะครับ ถ้าผู้ที่ไม่เห็นโทษคือโทษของความชั่วทั้งหลายไม่เห็นโทษของภัยในโลกต่อๆไปเป็นต้นนี่ก็ พระไตรปิฎกก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับสำหรับเขานะครับ อันนั้นวิชาที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการระลึกชาติได้นะครับ ถ้าผู้ที่ระลึกชาติได้เป็นหลายๆสิบชาติหลายๆร้อยหลายพันหลายหมื่นแสนชาติหรือหลายๆกัปเนี่ยนะผู้ที่ระลึกได้ขนาดนั้นก็จะเห็นถึงความไม่มีสาระของ สังสารวัฏ เพราะว่าในขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ละชาติแต่ละชาตินั้นก็คือชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังเกี่ยวข้องกับมีแต่โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาส มีแต่กองทุกข์ล้วนๆที่เคยมีในอดีต แล้วก็มีแต่กองทุกข์ล้วนๆที่กำลังเป็นไปต่อไปในอนาคตไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่กองทุกข์ล้วนๆที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกรรมและผลของกรรมเหล่านี้เนี่ยนะ เมื่อเป็นไปตามเหตุลักษณะเหล่านี้แล้วถามว่าถ้าไม่เบื่อหน่ายก็จมอยู่ในกองวัฏทุกข์ต่อไป นะก็มีทุกข์มีโทษมันเป็นวงจรอัปลักษณ์เป็นวงจรอุบาทนะครับไอ้สังสารวัฏทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะ ก็เหมือนกับตาใสๆเดี๋ยวก็น้ำตาออกแล้วนะครับ ตรงไหนก็ดูดีๆก็เหมือนฟันเนี่ยดูมันจะแข็งแรงหน่อยเดี๋ยวก็ถอนอีกแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เจ็บโน่นนะผิวหนังเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อยู่นั่นแหละครับ มันไม่ม่วนเลยใครขยันอาบน้ำก็อยู่ต่อเถอะ ก็อ่านพระไตรปิฎกไงครับ